เช้านี้
Mamma, jag
พอดีเห็นโรงเรียนเขาเปิดพอดีมัน
jag har
อ่า ครบ ครบเดือนพอดี พี่น้อง
I hope this
เดี๋ยวพาโตโน่ไปโรงเรียนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อโตโน่ครับ
ผมชื่อโตโน่ค่ะ I think
เดี๋ยวพา
I think this is
โตโน่ไปโรงเรียน
I think this is closed.
อืม อ่า
I don't know.
ครับ
Open or close?
พวกนี้ อั่น
I meant to know about that.
อืม บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง อืม
Close.
ครับ อีดาฮามิเก็ตวินนะ
No, really.
มาแล้วพี่น้อง อืม ย่างลงมาจากคอนโดนี่ก็
I think they must.
ย่างตรงข้ามมานี่ก็โรงเรียนโตโน่นะ คะ
I think they must open up.
อืมเปิดแล้วพี่น้อง
Jag borde längst
<coughs>
nu.
อืม อืม
Mamma, skolan är inte stängd.
ผู้ปกครอง ผู้ปกครองเขามาส่งลูกแล้ว
Mamma!
อา อา เดี๋ยว ๆ โอ๊ย <laughs> เพิ่นมีความสุขคัก โอ๊ย แม่ประตูบ่ปิดว่าซั้น โรงเรียนบ่ปิดว่าซั้น เอาเขาเปิดแล้วลูก เอาไป
I think this must be
ดีใจว่าโรงเรียนเปิดแล้วเนาะ โรงเรียนอนุบาลเนาะพี่น้อง โรงเรียนเตรียมอนุ อืม ตั้งแต่อยู่ในรถเข็นอยู่ ก็เอามาโรงเรียนเด้พี่น้องอยู่นี่
Mamma, kan du,
ครูก็เบิ่ง
kan du hämta mig fem minuter?
แน่
Ah, nej!
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนนะ โน่ โน่ครับ มาเฮโดหรือยังลูก
Hej då!
ทำดีๆ เฮโด สวัสดีครับ
Hej då, hej då, สวัสดีครับ
เพิ่นฟ้าวนำโรงเรียนพี่น้อง <laughs> นี่ก็ห้องโตโน่นี่ห้องโตโน่
Mamma, titta!
เพิ่นเห็นครูแล้ว ไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า หวัดดีจ้า